สวัสดีครับนะ วันนี้เรามาสวนกันก็มาลองตกปลาที่บ่อครับ ที่สวนก็จะมีบ่อปลาเล็กๆอยู่ เคยปล่อยปลาครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ให้อาหารก็จะให้เป็นผักหรือว่าเศษต้นไม้อะไรที่เราฟันเวลาหญ้ามีเราก็ฟันเอาลงให้ปลากินนะครับ บางครั้งน้ำเยอะน้ำล้นก็จะมีปลาจากธรรมชาติปนเข้ามาในบ่อบ้าง แล้วก็วันนี้จะลองมาตกลังครับ ไม่เคยตกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไง น่าจะคล้ายๆสปิวครับ เดี๋ยวยังไงเราลองมาดูอาการแล้วก็รับชมผลงานกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ่อครับ บ่อเล็กๆ น้ำเอาไว้สูบรดน้ำต้นไม้ที่สวนครับ วันนี้ก็จะลองเล่นเป็นลังดูนะครับ โดนครับ โอ้กินถอนครับ โอ้ปลาอะไรครับแรงจังเลย โอ้ยเข้าต่อไม่ได้ไม่ได้ โอ้เต็มท้องเลยครับถึงว่าทำไมหนักจัง เดี๋ยวตอมาหมดครับ นี่ครับนะ ผมก็ไม่เคยตกรั้งนะครับ <laughs> เห็นอยู่ดีๆทุ่นมันถอนแล้วก็สับเลย สงสัยปลาเข้ามาตอมครับ ก็แต้มแรกเรามาแล้วนะครับ ไซส์สวยครับ แต่ไม่โดนปาก <laughs> เต็มท้องเลยครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ตะขอไร้เงี่ยงนะครับ ซิมามีเงี่ยงปกติเลย ประมาณเบอร์ 4ครับผม สงสัยเกี่ยวตรงที่ท้องมันอ่อนนะครับ ก็เลยติด โอ้โห พุ่งโคตรแรงว่าตัวใหญ่ เกือบปล่อยเซฟ โอ้ วิ่งแรงมากครับเพื่อนๆนะ ตัวนิดเดียว กลืนตะขอด้วย แจ่มเลยครับ ไม่โดนครับ จมสวยเลย ไหลเนิบๆ โดนครับ เต็มปาก <laughs> ไม่เต็มปากก็เต็มหัวเลย โดนอะไรครับ ไม่ยอมขึ้น โอ้ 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 ใส่แหวนครับ ใส่แหวน โอ้ย มาแล้วครับ นวลจันทร์ครับ สวยๆ โอ้โห ปลาหมอครับ โอ้ โอเคครับนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับในการตกรั้ง อาการไวมากครับ ไวจนผมตามไม่ทัน <laughs> ปลาเล็กตอกนี่คือเร็วมากครับ คือทำให้ดูไม่ออกเลยว่าอันไหนปลาเล็กปลาใหญ่ ประกอบกับว่าที่บ่อน้ำตื้นด้วยครับผม เวลาโดนปลาสักตัวหนึ่งก็ปลาก็จะเงียบไปอีกนานเลยครับ เหมือนกับว่าปลาตัวอื่นก็กลัวที่จะเข้ามาครับ ยังไงเดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ ผลงานวันนี้ เอ้ย สามแต้มสวยๆครับ มีปลาเล็กอยู่สองตัว โดนปลาหมอกับปลากระดี่มาครับผม โอเคครับ ยังพอได้กับข้าววันนี้ เดี๋ยวขอตัวเก็บของหนีฝนกันครับ ฝนตก